สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะสำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับในชุดสรุปนะครับเนาะก็มี เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับที่ให้ไปนะก็ออกอีกแล้วนะครับใน สองห้า นะครับเสียดายเม็ดเดียวเนาะสี่เจ็ด ออกมา สามเจ็ด นะสำหรับใน เอฟ ซี ตัวยงนะช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ เอฟ ซี ตัวยงเนาะก็รอติดตามแล้วกันสรุปเน้นๆนะครับนี่เลยนะก็เข้านะครับสองห้าก็คงไม่ได้จับไปให้นะครับออกเลขเดิมเลขเก่านะฮะโอ้ยเลขตั้งเยอะตั้งแยะนะครับอ่ะ รู้สึกว่าหลังๆนี่สองห้านี่ออกบ่อยนะออกมาเว้นมาไม่กี่งวดนะฮะก็มาออกอีกแล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็สองห้าห้าสองแล้วก็สองห้าสองห้าอีกนะครับอ่ะยังดีที่ยังจับให้สามเจ็ดอยู่นะครับก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันในสรุปหวยนะครับอ่ะในสูตรเผื่อท่านไหนอยากติดตามสูตรสองหนึ่งสองสองนะครับก็ ไปเข้านะฮะเนาะอ่ะในเลขวิ่งบนนี่ก็เจ็ดก็ยังมาอยู่เนาะอ่ะเจ็ดก็ไปในหลักร้อยนะเสียดายไม่ได้จับไปให้เจ็ดสามนะแต่เป็นห้าสองตัวนี้มันก็เป็นเลขเดิมเนาะไม่ได้จับให้ นะครับเลขที่มันออกคล้ายๆกันนะฮะเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันมาดูเลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะฮะก็สำหรับผลในงวดที่แล้วนะออกไปที่ในหกสี่ หกสี่สามเจ็ดนะฮะแล้วก็สองห้าเนาะ ก็ถูกหวยรัฐบาลแล้วก็ขอให้ถูกหวยลาวอีกแล้วกันนะวันเสาร์ถูกหวยรัฐบาลวันจันทร์ถูกหวยลาวกันอีกนะครับเฮงๆปังๆมันๆนะฮะก็มา ล่าสุดนะฮะก็จะนำในที่ในหลักงวดก่อนนะในหลักพันกับหลักร้อยจับบวกกันงวดก่อนสองบวกกันกับห้าเป็นเจ็ดเพิ่มแต้มลดแต้มล่าสุดสามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่ะล่าสุดเป็นเก้าศูนย์หนึ่งจะมาไหมจะออกหรือเปล่า อ่ะก็รอลุ้นเลยกันนะฮะก็จะเป็นในที่ได้เจ็ด มาครั้งก่อนก็มาหลักร้อยเนาะ มาหลักร้อยสองงวดแล้วนะนะครับหรือจะเน้นหลักร้อยอีกเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะเนาะอ่ะหรือจะมาดูนะฮะในสูตรสองหนึ่งสองสอง นะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปก็เป็นในที่ในสามเจ็ด สองห้าเลขเดิมตัวเก่านะฮะเนาะก็ไม่มีไม่มาไม่เข้าสักสูตรนะครับเนาะอ่ะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปรับปนไปแล้วกันนะฮะสูตรสองหนึ่งสองสอง ช่วงมันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่องเด้อนะครับย้ำสีหลุดก็หลุดหลายกันนะครับอ่ะมีหลักหน่วยนี่มีเข้าไหมนะฮะหกสี่ สามเจ็ดสองห้า หกสี่สามเจ็ด สองห้านะฮะเนาะอ่ะก็นะครับ หลักหน่วยตรงนี้ไม่เข้าอีกแล้วเนาะ อืมส่วนนี้ก็ยังมาในที่เจ็ดอยู่เนาะ อ่ะนั่นแหละนะครับก็มาดูในทั้งสองสูตรเลยนะครับสอง หนึ่งแล้วก็สอง สองนะก็ใช้มาก็ยาวนานนะฮะหลายงวดแล้วตั้งแต่ในนะครับจะเป็นปีแล้วมั้งนะฮะสูตรนี้นี่ ก็ผลในงวดที่แล้วนะครับหก สี่ สามเจ็ดสองห้าเนาะ อืมหลังๆนี่เลขชนกันไม่ค่อยออกเลยนะฮะ ก็จะนำนะครับหาในที่ในหลัก หลักสิบนะนำหลักหมื่นคูณเก้านะครับแล้วก็หลักสิบคูณสองหน่วยคูณสองนะฮะ สี่เก้าเป็นสาม สามสิบหกนะอ่าสองสองเป็นสี่ สองห้าเป็นสิบนะฮะจับบวกกันหกบวกกันกับสี่ก็จะเป็นศูนย์ เพิ่มแต้มนะครับศูนย์เป็นหนึ่งเนาะ ส่วนนะครับในที่หลักหน่วยนะฮะก็จะคูณเก้าเนาะ หกเก้าห้าสิบสี่นะ ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มมาสองแต้มนะนี่แหละ มันศูนย์มันเยอะนะครับมีมีศูนย์เยอะมันคูณไปมันก็ได้ศูนย์นะครับมันก็เลยสูตรถ้ามันมาศูนย์เยอะแบบนี้สูตรไม่ค่อยเข้าหรอกนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ขอให้เข้าแล้วกันอ่ะสูตรสองหนึ่งนะฮะก็หลักสิบศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิม หลักหน่วยเป็นสอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรสอง หนึ่งมีสอง หนึ่งก็ต้องมีสอง สองนะครับสำหรับในสูตรสอง สองก็จะนำผลในงวดที่แล้วมาเหมือนกันนะฮะเช่นกันเลย นะครับคือกันนะครับหก สี่ สามหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะฮะสูตรไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์นะครับขอกันเข้ามาได้นะข้างล่างใต้คลิปนะครับ อยากได้สูตรใหม่สูตรสามตัวก็ ไม่ได้ลงให้เนาะไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะ หาในสูตรสอง สองนะฮะหาหลักสิบก็จะนำในหลักแสนแล้วก็หลักหมื่น หลักหน่วยนะครับคูณแปด เก้าแล้วก็สามนะครับหก แปดเป็นสี่สิบแปดนะฮะเริ่มแมนมาแล้ว หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกนะฮะห้า สามเป็นสิบห้าจับบวกกันแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับห้าเป็นเก้าเนาะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ นะครับในที่ในหลักสิบส่วนในที่หลักหน่วยแนะนำที่หลักแสนนะครับแล้วก็หลักพันหลักหน่วย นะครับหกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะแปด ห้าเป็นสี่สิบเนาะจะบวกกันนะครับแปดบวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นที่ในเก้านะแล้วก็ลดแต้มไป อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรสอง สองเนาะในหลักสิบนะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์นะฮะหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเก้า แปด เจ็ด หกนะฮะอ่ะทั้งสองสูตรก็ หลักหน่วยไม่ชนกันนะครับอืมงวดที่แล้วชนกันก็ไม่มางวดก่อนชนกันก็ไม่มานะครับหลังๆนี่สูตรยังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะนี่เลยนะครับสูตรสอง หนึ่งแล้วก็สอง สองนะครับทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะฮะก็จะเป็นในที่ สูตรสอง หนึ่งกันก่อนนะจับคู่ก็จะได้ นะครับในที่ในศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่แล้วก็ ศูนย์ ห้านะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง ห้า เก้า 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 แปด ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับสำหรับในสรุปหวยลาวแล้วกันเนาะในคลิปถัดไปนะครับชื่อคลิปว่าโค้งสุดท้าย นะครับอ่ะในสองสูตรนะฮะ จับให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อกี้สูตรเลขเด่นนะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะเน้นเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับในสูตรสามตัวเนาะอาจจะมีสูตรใหม่เข้ามานะครับเนาะอ่ะสูตรใหม่บ้างสูตรเก่าบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสลับในตรงนี้นะฮะยินดีด้วยเนาะสลับในสรุปหวยลาวพัฒนานะครับนี่เลยนะก็นะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะในชุดน้อยๆงบน้อยเนาะเออนะฮะเนาะเสียดายเม็ดเดียวสี่เจ็ดนะออกมาสามเจ็ดนะครับก็รอติดตามเลยกันนะใครอยากเข้าเป็น เอฟ ซี โยงนะช่วงนี้ยังก่อนยังก่อนนะครับเนาะอ่ะรอติดตามก็ดูกันได้ในคลิปนะฮะเนาะอ่ะในชุดสรุปก็ในถัดไปแล้วกันวันเสาร์ถูกหวยรัฐบาลนะครับวันนะวันจันทร์นะก็ขอให้ถูกหวยลาวพัฒนากันอีกแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ